ผมจะหักเงินเดือนเขาที่เขาลาป่วยหลายวันให้เขาทัก
ตายแล้วครับ
ตายแล้ว เพราะเราให้เขาทำเขาถึง เขาอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่านะ ไม่หรอกนะ เรื่องแค่นี้เอง
ดื่มน้ำก่อนสิที่รัก คุณลาออกเถอะ ถ้างานจะหนักจนร่างพังขนาดเนี้ย
ผมว่า ผมจะลองโทรไปหาเขาดูอะ เขาตัดสายผมอะ งั้นผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปคุยกับเขาต่อหน้าดีกว่า
ไม่ได้ คุณต้องไปคุยกับเขาวันนี้ เขาตั้งใจจะบิดคุณแน่ๆ เขาต้องให้ค่าโอทีคุณห้าหมื่นนะ
ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดแล้วไปเลย
ไม่ต้อง ใส่ชุดนี้แหละ ให้เขารู้ไปเลยว่าคุณทำโอทีจนป่วย
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับผมเลยนะ ร่างกายของคุณอ่อนแอเองอะอย่ามาหาผมเลยนะ อย่ามาหาผมเลยนะ
เราต้องทำหน้าดุๆจริงจัง เพื่อให้เขาเอาเงินให้เราเลยฮ่า
เอาไอ้ไฟบ้านี่ดับอีกแล้ว จะอุปทานไปเองสิวะ
บอสครับ ในที่สุด ผมก็ตามหาคุณจนเจอ
คุณแฟรงค์คุณมาที่นี่ทำไมอะทำไมคุณไปอยู่ที่โรงพยาบาลดีๆ
คุณไม่ยอมรับสายผม ผมมาทวงค่าโอทีของผม
เดี๋ยวผมจะเผาไปให้นะตอนนี้ คุณไปเถอะ
ไม่ ต้องตอนนี้บอสแบบคุณมันปลิ้นปล้อน พูดไม่เป็นคำพูด
แต่คราวนี้ผมให้คุณจริงๆคุณเชื่อผมเถอะ แต่ตอนนี้คุณไปก่อนอย่าได้มีอะไรติดค้างกับผมเลย
คุณก็ทำแบบนี้กับผมมาตลอดอ่ะ คุณเอาเปรียบผม คุณด่าว่าผม คุณไม่ฟังเหตุผลผมสักครั้งเลยอ่ะ
ผมด่าคุณ เล่นเกมได้ยังไงอ่ะ คนแบบคุณอ่ะมันไม่มีวันเจริญหรอกเอาเวลาทำงานมานั่งเล่นเกม
แต่ว่า
เลิกแก้ตัวได้แล้วไอ้คนขี้เกียจสันหลังยาว ตัวถ่วงความเจริญของบริษัท คือ ผมขอโทษนะถ้าผมพูดกับคุณรุนแรงไปบ้างอ่ะ
คุณรู้ไหม ว่าตอนนั้นที่คุณว่าผมอ่ะ มันคือเวลาพักของผม ต่อจากนี้ไปนะ ผมจะไม่ยอมอะไรคุณอีกและผมเนี่ยจะอาฆาตคุณตลอดชีวิต
อย่าเลยนะ นี่นี่นี่ ผมโอนให้คุณแล้วนะ
ดีมาก
อ้าวแฟรงค์ไม่สบายหายแล้วเหรอ
ยัง
ยังก็ต้องทำงานต่อนะ อย่ามาอู้งาน
แผน ปล่อยเขาไปเถอะ
คุณเห็นไหมขนาดแพนหาผมอู้งานเลยเพราะว่าคุณล้างสมองพนักงานทุกคนให้ทำโอทีจนถึงตีหนึ่งตีสองอ่ะ
แผนคุณว่าแฟนผมไล่คุณออก
เออ แล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้กูด้วย ไอ้บอสเวน
ผมกลับแล้ว
เลขานุ่น บอกทุกคนที่ทำงานอยู่ตอนนี้ให้กลับบ้านไปหาครอบครัวได้แล้ว ผมไม่อยากทำผิดพลาดเป็นครั้งที่สอง ผมคงเป็นบอสที่แย่มากเลยนะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งต้อง